สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาอยู่กันที่ กินแล้ว อยู่กับย่าหนิงนะคะ นี่คือเขามีบ้านหนูนานะคะ หนูนาจะทำสร้างบ้านตรงนี้ โอ้นี่ค่ะมหาการเลยนะคะ เอารถซีแพคมาเทเลยนะคะ นี่ค่ะ หนูนาจะสร้างบ้านตรงนี้ซีแพคมาเทเลย โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่มาก หนูนากี่เมตรจ้ะหนูนา
3-4 เมตรค่ะย่าหนิงย่าหนิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตู้หน้ากว้าง4 เมตรแล้วก็ยาว 14
หน้า 4ยาว 12 ป่ะ
โอ
ห้น้า4ยาว12
โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็
โอ
กว้าง 4ยาว12
้ กว้าง4ยาว 12อือหือ
เป็นตู้ มันจะเป็นตู้แบบนี้ค่ะย่าหนิงเป็นคอนเทนเนอร์ยาว
อืม
ดู
อ
ก็จะเป็นแบบนี้มีแอร์
ื ม
มีตู้ไหม
สองตัวนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเนี่ยใช่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ยาวอย่างนี้เลยสีนี้เลยของนางเพราะว่าดวงเขาต้องเป็นสีน้ำเงินคุมแล้วข้างในก็เป็นเหล็ก
เออ
แล้วก็จะมีที่บุความร้อนมีแอร์สองตัว
อ๋อ อ๋อ
แอร์สองตัว
เออแอร์สองตัวใช่
แอร์สองตัวอีก โอ้โห
เนี่ยก็จะเป็น
เป็นออฟฟิศย่อยๆเลย
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็ยกมา
อื ประมา ณหลายป่ะ
ออฟฟิศเหมือนพวกโฟร์แมนเนี่ย
ประมาณกี่
300,000 370,000
ป้า สร้างบ้านได้ตัง
เหมือนออฟฟิศพวกไอ้โฟร์แมนเนี่ยที่
ใช่ใช่
สร้างบ้านได้หลังใหญ่ด้วย
ไปวางแล้ว
<laughs> 370,000ป้า <coughs> งบ370,000สี่เป็นคอนเทนเนอร์ไปเลย
เพราะว่ามันยกไปไหนมาไหนได้เผื่อเขากลับเขาก็ยกกลับร้อยเอ็ดได้ไงคะ
โอ้
เพราะอย่างน็อกดาวน์มันยกได้ค่ะยกได้ตลอดเลยื
โอ้ยกได้เนาะ อ ม อืมอืมอืมจ้ะจ้ะ
ก็เดี๋ยวคุยเดี๋ยวก็มีหินอะไรมาวางตรงนี้
อืมไม่เช่าเขาเป็นเดือนหรือเป็นปี
ต้องถามพี่พงษ์อะค่ะพี่พงษ์เขาเป็นคนจัดการให้ค่ะ
อ่า อ่า
ต่อไปอีกด้านนี้
จ้ะ
ต่อเพื่อเมื่อกี้ให้ทางช่างดูเขาบอกว่าเขาโอเคกับทางนี้ แล้วตรงนี้คือต่อ
ต่อเพื่อเราจะเอานี้มาวางนี้เวลาเรานั่งอะไรด้านหน้านะ นั่งดูวิวด้านหน้า นั่ง
คืออะไร
ไม่เอาออกมา เอาเป็น
<laughs>
ทำเป็นขั้นหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วมันจะวางไว้ตรงไหนว่ามันไม่ได้วาง
สร้างบ้านหนูนานะคะนี่ค่ะ
ได้
งบประมาณ 370,000
เดี๋ยวจะคุยกับช่างเลย เอาไวเมดมาอีก เนี่ยถ้าคิวก็ฟัง
อันนี้ 3 คิวมาเนี่ยคนเนี่ย
370,000 เป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบที่จะ
ถูกป่ะ
เหนียวไว้ไม่
ยกได้ไปข้ามได้
โอ้ ตัวนี้ที่เอาคณะไกลแต่ว่า โอ้โหได้ละของกราฟประมาณคิว แล้วประมาณคิว หมด ตัวอย่างตัวแรกนะ เออนี่ห้องนี่
2 เมตรเนี่ย
เออ
2
เอาเนี้ยเอานี้มาวาง
เขาจะเทพื้นแล้วเอาตู้ เอาบ้านตู้เทรลเลอร์มาวาง เลย ยกได้ไปได้เคลื่อนย้ายได้
300,000 กว่า 370,000
370,000
เหมือนตู้คอนเทนเนอร์พวกโฟร์แมนออฟฟิศมาวาง
อื
แล้วก็ยกไป
ม
ไม่ต้องเอา
เอายกไปพวกผู้รับเหมา
อืม
เขาจะมาวางใช่ไหมยาวๆเนี่ย
อืม
เอาเป็นออฟฟิศอะเป็นห้อง
อ๋ออ๋อ
ติดแอร์
อ๋อโอเค
370,000เลย
แอร์สองตัวอีก <laughs> ไม่ร้อนแล้วเขา
แอร์2 ตัว ติดแอร์ด้วย
เออ
แล้วมันยกง่ายไงพวกส่วนมากพวกผู้รับเหมาก่อสร้างพวกโฟร์แมนมันก็ยกไปที่อื่นเลยย้ายที่ไม่ถาวร
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันบ้านหลังหนึ่งเลยนะ
เออเออเนาะเหมือนบ้านหลังนึงเลยอยู่ได้กันอยู่ได้ตั้งเยอะ
คือบ้านหลังหนึ่ง
หลายคนเด้อยู่ได้
แต่นี่มันคือ เป็นตู้เนาะยกได้ไปนู่นไปนี่
อืม อืม อืม
แต่ปัญหาตรงนี้น้ำไม่ค่อยจะมี
ได้ก็คือขวด
อืม
น้ำไหลไม่ค่อยดี
แต่ตัวนั้นมันจะสวย
อืม
ขนาดห้องน้ำยังไม่มีน้ำเลย
อืม
เทตรงนี้เหรอคะ
ใช่ เวลาเรานั่งเล่นนั่งอะไร
แล้วหนูก็จะเทตรงนี้ด้วยเหรอทางเข้า
ทางเข้าด้วย
ทำได้เลย
ทำได้เลยค่ะ
เอาปูนบอก แล้วก็เอาหิน
อืม
ภูเขา
คิว คิวเท่าไหร่
ทิ้ง FC แล้วผมอะทิ้ง FC ไว้50 กว่าคนน่ะ
เหรอ
ผมทิ้งไว้น่ะ
อ๋อ
ผมชาร์จแบตไงชาร์จมือถืออยู่มือถือ
เออเออนี่ถ่ายคลิปเอา
ผมมาจากวัดด่านไงหมดเลย
เหรอ เออ ถ่ายคลิปเอา
แบบ ไม่ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปก่อนเออเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปไป ที่บ้านลุง แล้วเราดูตัวนี้แล้วเราก็ไปดูที่บ้านลุงนะคะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านลุงต่อนะคะ เอามา ไอมี FC ของหนูนาสร้างบ้านให้หนูนา
สวัสดีฮะหนิงคนสวยด้วยนะคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับมาทำอะไรนะครับ
มาถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปแล้วค่ะ
เอ้านึกว่าจะมาเทปูนกับเขาโอ้โหเดี๋ยวนี้ไฮโซนะไม่เทปูนแล้วนะคะ
เอาเลยกินแล้ว จ้าอิ่มเรียบร้อยกินเลยกินข้าวกับต้มอึ่งแล้วเมื่อเช้านี้ นะคะ เราก็เดินมาดูแถวนี้กันว่า เขาทำอะไรกันเอ่ย แถวนี้ก็ทำอะไรกันเนาะ
โอ้ไทยพาณิชย์ค่ะโอ้ไทยพาณิชย์ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับคุณวรชัยจ้า
ถ้ากรุงเทพมันจะเริ่มเข้าตั้งแต่วันนี้ อ้าว
ไม่ค่อยสบายครับ
อะไร
เข้าเร็วที่สุด
ไม่ค่อยอยากลงครับ
แล้วก็
อะไร
เราไม่ได้เปิดกรุงเทพค่ะ แล้วก็หาเงินน้อยที่สุด
ไม่ประสงค์ครูออกนาม
ครับไม่ต้องออกนามครับไม่ต้องบอกว่าเป็นพี่บูมนะครับไม่ต้องบอก
คนที่รู้ใจ
ไม่ต้องบอกเป็นพี่ ก็รู้กันหมดแล้ว
เขาบอกว่าห้ามบอกว่าเป็นพี่บูมใช่ไหม
ได้ครับ ห้ามบอกครับบอก
ป้า
ไม่ FC คอมเมนต์เข้ามาอยู่
บอกหมดแล้วบอกหมดแล้ว
ว่า
ใช่ค่ะ
ผมก็ตกใจอยู่ๆแม่วิ่งขึ้นรถ
โอ้
รถ
ใจหมดเลย
16
ใช่คุณบูมวรชัยหรือเปล่าคะ
ตอกบัตรให้จ้าจ้าสู้ๆกันนะครับเด้อ
เอาเขียนเมล
ประเด็นเรื่องที่นะครับที่ว่าเนาะเมื่อวานก็มีเชฟยันเนาะเชฟยันหาคลิปอันนั้นมาแล้วนะครับเข้าไปดูกันแล้วแล้วก็ส่ง น่าจะส่งให้ลุงพลรู้แล้วนะครับว่าพวกเราไม่เคยได้คิดที่จะ
ไม่อยากให้เขามาว่า
ไปท้าไปอะไรกับคนที่ ลุงพลพูดนะคนที่มีบุญคุณกับลุงพลพูดจริงคือลุงพลไม่เคยพูดนะแต่เป็นคลิปที่ว่า นะไปดูเอาเองนะครับ
ไปดูเองนะครับ อ้าวว่ายังไงวะว่ายังไงเนาะว่าไปดูเองใช่ไหม
ใช่ครับดูเองเลย
งั้นก็ไปดูเอง
มีคลิปอยู่ของเชฟยันนะครับของเชฟยัน
ของเชฟยัน
เชฟยันก็ออกมาแล้วนะครับ
เหรอ
ว่าเขาค้นหาคลิปที่ว่ามีใครไปท้ามาแล้วครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับพวกเรา
อ๋อ
แต่เรื่องนั้นไม่มีปุ๊บก็จะเอาเรื่องใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับ
โอ้
มีเรื่องใหม่เรื่อยๆสำหรับคนที่
สำหรับคนที่หาเรื่อง
สำหรับคนที่หาเรื่อง ป้าแคทพูดถูกเนาะ คนหาเรื่องนี่ดีจริงๆนะ
มันต้องมี ป้าหนิง
ป้าหนิงว่าถ้าคน10 คนเขาจะรักเราหมด10 คนไหม
ไม่มารัก
ไม่รักเนาะ
ใช่แต่ต้องรักรักมากกว่าตัวที่ไม่รักน้อยๆแต่มันเอาตัวที่ไม่รักนี่มันหนัก มีน้อยแต่มันยุ่ง
น้องผลไม้นะคะ
ใช่ไหมป้าจำลอง คน100 คนจะรักเราสัก10 คนนี่มีไหม
กำลังสร้าง
อะไรมุงอะไรกันเนี่ย
อะไรมุงอะไรกัน ไม่รู้มุงอะไรเขาพามุงก็มุงกันไป
ยายลองนะ
ไม่ยายลองพูดอะไรก็เลยมาดู ว่าพูดเกี่ยวกับอะไร พูดเกี่ยวกับใคร
สำหรับคนที่รักเรา
ก็เลยมาดู
จะจริงใจนะครับ
อ้าวเราก็มาดู
แกเป็นโรคนั่นอยู่ ที่แบบว่าคนเยอะไม่ได้นะคะ
อ้าว งั้นคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะลมมากมากเลยค่ะวันนี้ลมพัด พัดล่มย่าหนิงเป่าอิวเลยค่ะเปิดเลยค่ะไปเลยค่ะได้ไปเก็บเอาร่มเมื่อเช้านี้ค่ะ มาเลยเห็นร่มได้ไปเก็บเอาร่มเลยเช้านี้สวัสดีค่ะค่ะฝากเลยค่ะ ใครช่องน้อยๆมาฝากกับช่องใหญ่ๆนะนี่ช่องใหญ่แล้วนะ แซวเล่นนะ งั้นคลิปนี้ ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หักลงมาใส่รถอีกเขาเทปที่พากันแห่